โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวงแหวนวาเลอร์เราก็ทำคลิปไว้ในช่องแล้วนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นกิจกรรมเก่าที่เราอยากมาเล่นก็คือวงแหวนเวทฮาโลวีนมาแล้วเนาะ อันนี้มันจะหมดเขตวันที่ 10 เดือน 10 เนาะ ตอนเที่ยงคืนก็คือวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มหา สกินที่เราอยากได้อีกตัวหนึ่งก็คือ Diao Chan เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะได้ที่จะเสียไปเท่าไหร่เนาะ โอเคไปดูกัน โอเค เราก็ไปเติมคูปองมาแล้วเนาะ มาดูที่รอบที่1แล้วกันเนาะว่าจะเสียเท่าไหร่ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะ อยู่ตรงนี้เนาะฮาโลวีน ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 15 เนาะ Diao Chan ใช้ 50 โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยว ทำใจก่อนก่อนหนุ่ม <laughs> อันนี้ครั้งแรกนะ ก็ 150 คูปองนะ มาดูกันว่าเป็นยังไง ฮึบ เขียนว่าอะไรดีอะ ฟักทองแล้วกัน <laughs> เพราะอยากได้ฟักทอง เอ้ย เย่ ได้มาเท่าไหร่อ่ะ 6 3 4 12 12 บวก 6 เป็น 18 เนาะ โอ้ ได้มัน 33 เนาะ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มของต่อ อ้าว <laughs> มีอยู่ 149 เอง อยู่ 149 เอง เดี๋ยวไปสุ่ม เดี๋ยวไปเติมเพิ่มก่อนแป๊บนึงนะ โอเค ก็ไปเติมมาแล้วเนาะ มาดูกันลองครั้งต่อไป เขียนอะไรดี เหมือนเดิมแล้วกันฟักทอง <laughs> อีก 150 คูปอง ฮึบ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ ได้ 60 แล้ว เย้ เสียไปประมาณ 300 คูปองเนาะ เดี๋ยวไปแลกสกินกันเลยดีกว่า อยู่ไหน เอ นี่ไง โอ้ แต่จริง 60 ก็น่าเอาไปแลกสกินของเราเรียวเลยเนาะ ไม่เป็นไร อันนี้เลยก่อนก็ได้ <laughs> อาย อยากได้มานานแล้ว โอเค ในสุดก็ได้สักที ที่จริง Diao Chan มีคอลเลกชันหนึ่งอะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน โอเค หลังจากนี้ก็ มันเหลือเนาะ คงมันหมดวันนี้เราก็คงเอามาแลกคัมภีร์ให้หมดละกัน เอาไปใช้ในกิจกรรมอื่นๆด้วย โอเค ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเค ใครฟักทองเหลือก็อย่าลืมมาทำด้วยนะ มาทำแบบเนี้ย <laughs> จะได้แบบไม่สูญเปล่าเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ โอเค เดี๋ยวมารีวิวสกินของ Diao Chan สกินนี้ให้ทุกคนดูกันนะครับ
Relax. We will be just
ว้าว โอเค เดี๋ยวไปทดลองสักหนึ่ง ลองขอลองทดลองก่อน ก่อนลองไปลุยสนามจริง <laughs> นี่ก็ไม่ได้จับมาสักพักแล้วอะ ช่วงนี้เฮ้อ เดี๋ยวมาลองดู skill ก่อนเนาะ อึ๊บ โอเค มาดูท่า warp อะไรต่างๆกัน มา ท่าวาร์ปนี่คือเราอะอยากให้มันเข้าคอนเซปต์กับธีมฮาโลวีนมากทุกคน คือพอดีมันได้พวกท่าวาร์ปอันนี้มาไง Trick or Treat อันนี้ <laughs> เข้าไหมเข้าไหม <laughs> เท่ดีนะ เขาเข้ากับเทศกาลฮาโลวีนดี เฮ้ยแล้วมีอีกอันนึงเราอยากไอ้นี่มันที่เป็นท่าอะไรนะ เอฟเฟกต์ตอนวิ่ง เฮ้ยนี่เป็นไงฮาโลวีนสุดๆไปเลย <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารด้วยนะ เดี๋ยวไปสังหารเทนให้ดู <laughs> แป๊บนึงนะ โอ้กว่าจะวิ่งไปถึง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดู skill ต่างๆด้วยไปพร้อมกันแล้วกันนะ นี่เฮ้ยเท่อะมีฟักเอ้ยเป็นฟักทองแล้วก็มีอะไรอะไรค้างคาวด้วย นี่เอฟเฟกต์สังหารดูนะ นี่เป็นฟักทอง <laughs> เข้าไหมเข้าไหม รู้สึกว่ามันเข้ากับธีมฮาโลวีนมากเลยอะสำหรับตัวนี้นะ โอเคดู ulti นะ ว้าว เห็นไหม ulti เป็นฟักทองด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวลองเอาไปเล่นใน gameplay จริงดูแล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้จับตัวนี้นานละ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่เนี่ย อย่า โอเค ไปดูใน gameplay กันนะครับ โอเค ก็เข้ามาใน gameplay แล้วนะ เราอาจจะของออกของแบบแปลกๆหน่อยนะ เราก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้นเราเล่นอะไรไป <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดู skill ต่างๆกันนะสำหรับ สกินตัวนี้ของ Diao Chan มาดูฝีมือแล้วด้วย ไม่ได้จับตัวนี้นานมาก <laughs> กลัวแจกมาก โอเค มาดูกัน อันนี้โจมตีธรรมดาเนาะ นี่ก็เป็นแบบ ไฟส้มๆ นี่ถ้าเป็นแบบตอนยิงเราเป็นแบบลูกฟักทองออกมาด้วยจะเท่มากเลย <laughs> ก็ไม่ต้องขันเอ้ยอุ้ย
Before
เดี๋ยวคนกำลังบรรยายอยู่ อุ้ย นาทอยาฟราว อุ้ย นี่แก๊กโดนพลาด <laughs> ไม่ได้เล่นนานจริงจัง สงสัยเกมนี้ต้องฝากป่าแบกทีมนะครับเนี่ย ดูจากอันนี้ละ เพราะว่าทีมไม่มีแทงด้วย
Can you stand my
โอ้ฟอร์เรน ฟอร์เรน ฟอร์เรนห้าวสุด นี่เนี่ย นี่วูชอบอะที่มีแบบค้างคาวบินมาด้วย เอ้ยอะ เกือบแล้ว ไปต่อ โอ้กว่าเราจะวิ่งไปถึงขาเราก็สั้นเหลือเกิน โอ้ยขอบคุณมากครับ เฮ้ย อ้าว โอ้ อุ้ยแบทแบทแบทโอ้ยอุ้ยอุ้ยฟิกโอ้โหดีนะมี flicker อันโดนเก็บแน่ๆเลยดู mana เราด้วย mana เราก็เริ่มไม่พอแล้วกลับเถอะ นี่ trick or treat โอ้เห่อ skin แหละ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> อุ้ย โหกว่าจะวิ่งไปถึงไปก่อนแล้วมั้งเนี่ย
Before my beauty.
นั่นไงว่าแล้วเชียร์แวนไปละ นี่อุตส่าห์ออกรองเท้าวิ่งเร็วที่สุดแล้วนะเร็วจริงจัง หรือควรออกเจาะเขาเพชรอ๋อนี่แหละเมื่อก่อนเราเล่นอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ ไม่ได้จับนานแล้วตัวนี้ เฮ้ย ฮะ โอ้โห ถอยไหมถอยไหม ลิเลียนาสู้ จะเป็นการเล่นที่งงๆ
Must we fight constantly?
เฮ้ย นี่แน่
Can't we have some tea?
เฮ้ย ชอบ skin นาทายาจัง <laughs> ไม่แต่ skin เราสวยกว่าเรามาเป็นคอลเลกชันฮาโลวีน <laughs> เดินเกมไงดี ไปช่วยล่างแล้วกันเพราะว่ากลางไม่มีแล้วนี่ไม่ต้องทำ wave
Can withstand my charms.
มาอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่เนี่ย นาเท้ายากกับเราใครจะอึดกว่ากันนี่แวนเก็บเอาไม่ถึง <laughs> ไม่เป็นไร โอเค แวนเก็บไปหมดเลยไม่เป็นไร ว้าวแต่ก็โอเคแหละให้แวนช่วยเพราะว่าเรา skill เรามันเบาไปหน่อยเนาะแต่ว่ามันจะแบบเน้นพวก slow อะไรพวกนี้มากกว่า
Come here often.
นั่นเราน่าจะเป็น support นะ <laughs> เราน่าจะเป็น support มากกว่ามาเก็บ ช่วย ตัวเราก็บางเหลือเกินโอ้โห จะมีมาเนี่ย skill ก็ยังไม่ได้ด้วยนั่นไงมาแล้วว่าแล้วเชียวนี่ไง แข่งแช่แข่งได้ไหมอ๋อไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ว้า ต่อ อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยช่วยได้ไหมโดนไหมโดนไหม เฮ้ย <laughs> เก็บได้เฉยอุ้ยอุ้ย ช่วยได้ไหมเนี่ยโอ้น่าจะโอดิเลียนั่นนะตีน่าจะปาเป็นจิ้งจอกเนาะ ไม่เป็นไรหรอก โอเคอยู่ไม่ตายก็โอเคละ มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวดูมานาเราด้วย <laughs> จะช่วยใครได้นี่
Before my beauty.
นี่เน่ <laughs> ไม่ชอบอ่ะแบบมีแบบฟักทองกับค้างคาวมันดูเท่มากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว ถอยเถอะถอยถอยไม่ไหว ว้า เหนื่อย มาต่อ นี่ มันเข้าชุดกันมากเลย
Stand.
แต่เสียดายมันอยู่ได้แค่7 วันเองอะ นี่ถ้าแบบอยู่ตลอดไปนี่จะทำเป็นเซตไว้เลยนะเนี่ย ไม่อะไรไม่อะไรมาทันไหมเนี่ยโอ้ไฮยาเตะไฮยาเตะ โอ้โหกว่าจะวิ่งมาถึง นี่เลย เย่ดีนะ มีเพื่อนแบกเกมนี้สบายหน่อย <laughs> กำลังคิดอยู่หาวิธีทำให้ damage ของตัว Diao Chan ได้แบบแรงขึ้น มีใครแนะนำการออกของกับออก rune ไหม <laughs> เรากำลังคิดอยู่ทำยังไงให้ skill มันแรงอะเนาะ skill มันเบาไปนิดนึง เก็บใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มาแล้วมาเราช่วยแบทแมน โหไม่น่าเก็บได้ดูเราวิ่งกับแบทแมนวิ่ง <laughs> อุ้ยฮายาเตะมาตกใจหมด <laughs> เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยถอยไหมถอยเหอะไม่ไหว
Constantly.
โอ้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 อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยนี่เนี่ย นี่ เก็บใครไม่ได้เลย <laughs> เหมือนเรามาเล่นซับมากกว่า <laughs> เฮ้ย นี่เนี่ย <laughs> ดีอย่างเบาเลยอ่ะ <laughs> ฮะเราไปช่วยข้างบน น่าจะตีป้อมได้นะ เก็บแบทแมนไปด้วย แบทแมนน่าจะรู้แกวไปแล้วหายไปแล้ว <laughs> เอาตกใจ อ๋อฝั่งเราเหรอ <laughs> ระแวงไปหมด ไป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 ตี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  โอ้ ว้าว เมื่อกี้แวนมีลูกดำๆได้ปะจำไม่ได้แล้วว่าตีตัวไหนมานะ โอ้โห แวนอย่าเข้าเลยอย่าเข้าเลย มีแก๊กอะน่ากลัวไม่เป็นไรปล่อยโอ้ยโอ้ย โอ้เสียดายป้อม โอ้แต่ว่าป้อมเราหายไปป้อมเดียวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยอุ้ย อย่าตามมาอย่าตามมาไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา โอ้โหดู เกือบไปแล้ว โอ้ยเหนื่อย นี่เห็นว่าเป็นตัวละครผู้หญิงอย่ามาตามผู้ชายตามงี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไง นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ย นี่เราพอโซนพื้นที่โอ้ยบอกแต่โซนไม่ไหวละ <laughs> คิดว่าจะโซนไหว เหนื่อยรักษาชีวิต โอ้ยเหนื่อย อยากทำ damage ได้ดีกว่านี้ขอ buff นะขอ buff นะอย่าแย่งนะอย่าแย่งนะขอ buff นะบอกแล้วนะ เฮ้ยใจดีขอบคุณครับ เย่ <laughs> ได้ buff มาเร็ว เราจะพยายามทำประโยชน์ให้กับทีม ทำได้หรือเปล่าได้ดูก่อน <laughs> ว้า เอาไงต่อไงต่อไงต่อ เฮ้ยมันน่าจะไปอยู่ตรงนั้นเปล่า Amazon Dark มัน อยู่ปะเดาที่เดามั่วมาก หรือมันไปอยู่ Dark เอ๊ะ
Chivalry is dead.
อยู่ Dark แน่เลยอ้าว Dark ไม่มี เอามาอยู่กลางแฮะ เฮ้ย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  นะตาย โอ้โหโดนลุมขนาดนั้น รอดก็เก่งแล้ว
Before my
อือหือ โอเคมา โอ้ย เอาไงต่อไงต่อ มาดิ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 รอแช่รอแช่ แล นี่ถ้าแลฝั่งนั้นเล่นเก่งๆแล้วเราไม่รอดแน่ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ อี ดีมากดีมากเก็บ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  อย่า <laughs> แทบมาเล่น support เลยอุ้ยอ้าวไปซะแล้ว น้อง ไปต่อไปต่อ โอ้ยแบทแมนไม่กล้าเข้าเลยพอเป็นตัวเราบ้างแบบอุ้ยนั่น เอาไม่โดนอีก อ้าวอ้าวอ้าวไม่โดนใครเลยอ้าว นี่เนี่ยอุ้ย โอ้ยหนีเหอะหนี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 ไม่ไหว ตัวเราเบาด้วยบางด้วย ถ้าออกมงกุฎแล้วน่าจะแรงขึ้นนะ คิดว่า นี่เนี่ยนี่เนี่ย อุ้ยแก๊กมาด้วยอ่ะแช่แก๊กไปซะ <laughs> โอ้โห นี่ถ้าแบบดันรวดเดียวจบได้เลยจะดีมากเลยเนี่ย ไม่รู้แต่ต้องรอรวมอะถ้าไม่รวมอย่างนี้ก็แย่อยู่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกือบแล้วเกือบแล้วโอ๊ยตายแล้ว เกือบตุยเกือบตุย <laughs> นิดเดียวนิดโอ้โหไม่ถึงอะ นั่นนะ ระยะ skill ไม่ถึงอะ <laughs> ถ้าวงมันกว้างกว่านี้เราน่าจะติดได้นะเมื่อกี้เสียดายไม่เป็นไร เอ้ย บอลมันน่ารักจังอ้าวชม skin ฝั่งตรงข้าม <laughs> มา หรือรวมจบเลยไหมได้เป็นไปได้ปะ <laughs> อ้าวหายไปไหนกันหมดอ่ะ นี่เน่ นี่เน่ เอ้ยอุ้ยแบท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 เก็บได้ไหมเก็บได้ไหม <laughs> วิ่งเร็วอ่ะ อ้าว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนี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  อู้ได้ด้วย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยเราว่าทีมพวกเราโอเคอยู่นะเอ้ยแบทโอ้โหดูดิจับไม่ได้วิ่งเร็วไป เฮ้ยจบเลยไหมนี่ไป5แล้วเฮ้ยจบเลยจบเลยจบเลย จบเลยจบเลยจบเลย เราก็ตีเบาๆนิดนึงนิดนึงเย้ ต่อต่อต่อนิดนึงนิดนึง นี่เนี่ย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  เฮ้ย เก็บจบเลยเก็บจบเลยจบเลย จบได้ไหมตื่นเต้นจังเลย อีก3 นาทีแล้วจะมาใช่ไหม ฮึกกึกกึกกึกโอ้โหตีอย่างเบาเลย <laughs> ตัวเราตีเบามาก อุ้ยมาไฮยาเตะไฮยาเตะ นี่เนี่ยเอามือโอเคว่าจะได้เก็บไฮยาเตะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวดูซิว่าทีมนี้ครั้งนี้ใครแบกเรา <laughs> รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยรอดต้องมีคนแบกไหนดูซิ เลอบูแบก ว้า ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบก <laughs> และทีมโอเคด้วยแหละโอเค โอ้คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูพวก ไอเทมกับสกอร์สิ 8.9 เลยฮะ ลองไง ดูเรื่องไอเทม เราว่าเราอะยังเบาอยู่เดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึง ว่า <laughs> ดูดิรับความเสียหายน้อยมากเลย 6% เอง <laughs> โอเคครับ โอเค โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ คิดเห็นกันกับสกินนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจคนทำคลิป ก็ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ